กรรมการแล้วกันครับผม วิธีคลายร้อน
ถามใครก่อนเอ้า
ดื่มน้ำนี่แหละครับน้ำดีที่สุดแล้วก็จิบอยู่บ่อยๆเพราะว่าร่างกายเราถ้าเกิดว่าเวลาที่มันร้อนเนี่ยร่างกายเราจะเสียเหงื่อแล้วน้ำที่ดีมากที่สุดก็คือน้ำอุณหภูมิปกติ ถ้าเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยมันยิ่งร้อนมันยิ่งขับข้างในออกเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่อุณหภูมิปกติเนี่ยดีที่สุด
ขอโทษครับแล้วถ้าบ้านไหนไม่มีน้ำล่ะฮะ
ไม่มีบ้านไหนไม่มีน้ำโดยเฉพาะบ้านพี่ดาวนี่นะฮะมันก็ไปตะแคงบ่อกิน
พี่ไปเล่นตรงนู้นเลยค่ะ
ฟังคำถามมาก่อน
บ้านพี่ตั๊กมีน้ำอะไรให้ดูดดื่มไหมครับ อย่างที่พี่เอเขาดูดน้ำกินน้ำ
ไม่มีลูกกินนี่ไปไหมนมช็อกโกแลตลูกชอบไหม
นมช็อกโกแลตชอบไหม นมช็อกโกแลตชอบเปล่า
เมื่อเช้าเห็นพี่นุ้ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กอยู่
โพสต์ว่าไง
นมบูดเขาเสีย
นมช็อกโกแลตพี่ตั๊กเขาเนี่ยเหรอพี่ตั๊กเก็บไว้นานทำไมอะบูด
อย่ายอมมันอย่ายอมมัน
เอาวิธีคลายร้อนวิธีคลายร้อน
ใส่ทองเยอะ
ๆทำไมอะ
ทองไม่รู้ร้อนทองไม่รู้ร้อน
ซื้อทำไมมึงกับกูนึกไม่ทัน
จตุรงค์จดสิจดอันเนี้ยเว้ย
ซื้อ
แม่เส้นพวกบังภูเขา
อยู่ใกล้ๆแท้ๆ
คิดไม่ออก
เอาวิธีคลายร้อนของร้านของ
ครัวลุงรงครัวลุงรง
ร้องเพลง
แล้วเมื่อไหร่ครัวลุงรงจะติดแอร์
กูบอกว่ามันบอกว่าคลายร้อนเราบอกว่าอ๋อวิธีคลายร้อนคือร้องเพลงแล้วมันถามกลับแล้วเมื่อไหร่ลุงรงจะติดแอร์
ครัวลุงรงร้านครัวลุงรง
ไม่เอาเราเอาเป็นแบบบรรยากาศบ้านไม่มีแอร์ไม่มีแอร์
มันร้อน
เป็น open เหรอ
open
ยุงเยอะไหมอ่ะ
ก็ยุงเยอะทุกที่บ้านกูก็มียุงบ้านมึงก็มียุง
นี่ก็มียุง2 เดือนลุงรงติดหลังจาก2 เดือนติดเพราะว่าช่วงนี้ต้องเก็บเงินทำคลอด
เฮ้ยนานแล้วนะไม่คลอดสักที
2 เดือนเหรอเหลือ2 เดือน
ธรรมชาติดีที่สุดอ่ะจริงๆนะ
ใช่มันเป็นแล้วลุงมันอยู่กลางทุ่งนา
ใช่มันเท่มากเลย
ลมมันพัด
นี่ลูกค้าไปที่ร้านเป็นไข้เลือดออกตายไป8 คนตายไป8 คน
พอแล้ว อันไหนใช้ได้ดีก็เอาไปใช้แล้วกันแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องความร้อนในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยฤดูร้อนเนี่ยวันนี้เรามาโชว์เพลงอีแซว เกี่ยวกับ
ฤดูร้อน
ฤดูร้อน
อ่ะเอ้ยพอถึงคราวหน้าร้อนฉันก็นอนเหงื่อตก
พรุ่งนี้มาฟังเพลงอีแซวเกี่ยวกับหน้าร้อนหาแน่นอนห้ามพลาด
อยากเจอใครพี่ๆคนนี้ยัดที่สี่
อยากเจอพี่ดาวค่ะ
หงอยยังหงอยอยู่
จะมาถึงอยากเจอพี่ดาวหรอก
พี่เขาดู
ดูเอาชนะง่าย
เด็กเนี่ยพูดอะไรก็พูดจากใจ เด็กเขาพูดอะไรก็พูดจากใจดาว
พี่ง่วงครับพี่ง่วง
เพลงนี้มันเป็นนักร้องสาวคนหนึ่งที่ตัวดำๆตัวดำๆเราชอบ เหตุผล ที่เอามาร้องเพลงนี้ด้วยใช่ไหม เพราะว่า
ผิวดำ
แต่ว่า
จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะเพลงนี้หรอกลุงรงค์ เพลงอื่นก็ดำได้หมดห่วงอย่างเงี้ยก็ดำฉันไม่ใช่นางเอกก็ดำ
แหม ทำไมเดี๋ยวนะแล้วไปดำบนหลังคาบ้านไง